เราทุกคน
บีบี Action สวัสดีครับ
บี บี Action สวัสดีครับ
พบกับพิธีกรหน้าใหม่ในรายการ บี บี Action กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Hi everyone, welcome to B B Action Show again. I'm นนทพัฒน์ชัยชื่นพร
และผมเด็กชายรวิพาสพุทธภาครับ รายการ บี บี Action เป็นเวทีที่ให้ผมมาแสดงการพูดนำเสนอ และพัฒนาทักษะผู้นำครับ
B B Action is the stage for us to show and improve leadership skills.
เป็นรายการประชาสัมพันธ์กิจกรรมของยุวยาตราว่าเราทำอะไรบ้าง เจ้าหน้าที่ บี บี ผู้ปกครองและนักเรียน มีส่วนในการทำให้ผมแข็งแกร่งขึ้น เป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีได้อย่างไร
We are going to talk about the activities that we do in Boys Brigade and what the B B officers, parents, and students have contributed to make us stronger and how to improve leadership skills and be a good follower.
คุณวิวครับ ปกติเวลาสมัครวิชาเรียน เอ็ม ไอ พี ของนักเรียนชั้นป สี่ ถึงป หก ทำไมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนยุวยาตรา ถึงมีคนมาสมัครเยอะและเต็มเร็วอีกด้วยครับ
Yes, Mister Roypat, why are there so many boys applying for Boys Brigade? Usually, when applying for M I P course of grade four to six, it fill up very fast. ก็เพราะเป็นกิจกรรมที่สนุก ปลอดภัย และท้าทายการเป็นเด็กผู้ชายครับ Because the activity are fun, safe, and challenging for boys.
แต่ปีการศึกษาที่ผ่านมาเราเรียนออนไลน์กันไม่ใช่หรอครับคุณวิว
But the recent year it was an online class, right? Yes, sir.
และจะมีกิจกรรมที่สนุก ปลอดภัย และท้าทายกันได้ด้วยหรอครับ
Will there be activities that are fun, safe, and challenging within the online class?
เราไปชม วี ที อาร์ ดูซิว่า ตลอดปีการศึกษาที่เรียนออนไลน์มา สมาชิกยุวยาตราชั้นป ห้า ของเรา เรียนและฝึกฝนทักษะผู้นำกันอย่างสนุก ปลอดภัย และท้าทายกันได้อย่างไร
Let's see the clips for what we have done in the online class and see how can our grade five Boys Brigade members learn and practice leadership skills in a fun, safe, and challenging way.
อย่างแรกก็คือควรศึกษาเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาติให้ดีก่อนที่จะเกิดเรื่องครับ อย่างที่สองก็คือไม่ควรโลภมากครับ อย่างที่สามก็คือช่วยกันดีกว่าการทำร้ายกันครับ ข้อที่สี่ก็คือควรแบ่งปันกันและกันครับ ข้อที่ห้าคือ มองปัญหามุมใหม่ๆเพื่อก้าวข้ามความกลัวครับ แล้วก็ข้อที่
ถ้าเรามีจิตใจมุ่งมานะ เราก็สามารถทำให้สำเร็จได้ครับ ข้อสองครับ เรียนรู้จากคนอื่นแล้วเอามาฝึกซ้อม จะทำให้มีความสามารถมากขึ้นและสามารถทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำได้ครับ
จริงๆยังมีอีกมากมายเลยครับ
And much more.
สนุก ปลอดภัย ท้าทายความเป็นเด็กผู้ชาย และใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์อีกด้วยครับ
Fun, safe, challenging boyhood and spend free time to be useful.
ผมเองเรียนติดต่อกันมาตั้งแต่ป .สี่ ถึงป .หก เลยครับ
And me study continually from grade four to five.
พบกับข่าวสารสาระดีๆได้ครั้งต่อไป วันนี้ผมรวิพาสและคุณนนทพัฒน์ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับ
Subscribe to our show for more inside news and tips about B B. Mister Raipat and me have to say goodbye for now. B B Action!
บี บี พระเจ้าอวยพรครับ
God bless you. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ